สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง ช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ เข้าแวะมาชมมารับฟังนะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณอย่างสูงที่ติดตามนะครับ วันนี้นะครับได้นำเหรียญ หลวงพ่อโตนะครับ วัดพนัญเชิงนะครับ ธนบุรีนะครับกรุงเทพมหานคร ปี33นะครับ เป็นเนื้อกะไหล่ทองนะครับ จริงๆแล้วนะครับ มีเก่ากว่านี้นะครับ ปี24กว่าก็มีนะครับ เป็นเหรียญทองแดงนะครับ ไม่ได้เช่ามานะครับ ราคาสูง แต่เหรียญนี้นะครับ ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเพนะครับวัดพิกุลทองนะครับ พ่อเปิ่น วัดบางพระนะครับพ่อเมียนนะครับ ปู่ทิมนะครับ วัด ขาวนะครับอยุธยานะครับ แล้วก็อีกหลายๆโอเกจิอาจารย์นะครับที่ได้ปลุกเสก เข้าร่วมพิธีนะครับ เป็นพระที่มีพุทธคุณกับ คงกระพันชาตรีนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายนะครับ เป็นพระ สวยๆนะครับเนื้อสวยๆนะครับ การเล่นหาก็อยู่ในหลัก พันต้นๆนะครับ สวยนะครับ มีหลายเนื้อนะครับ หลายปีนะครับ เราเอาแค่ นั่นดีกว่า นะครับ สวยๆนะครับ ปี33นะครับ แสดงว่าอาจจะไม่พอต้องขออภัยนะครับ ไหลนะครับ ตรงยุคแน่นอนนะครับ ตอกโค้ดด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาแวะมาชมมารับฟังนะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณอย่างสูงที่ติดตามครับ สวัสดีครับ